ครับผม นายหนูกันอุทัยสา อยู่บ้านโนนสิมเลียงตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ เลี้ยงโค เนื้อและโคขุนนะครับโคสายพันธุ์นะครับ จริงๆแล้วผมเดิมทีคือเป็นนักการเมืองเล่นการเมืองท้องถิ่นมาประมาณ 20 ปีนะครับ ก็พอดีมาคิดแล้วว่า อาชีพการเมืองเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอนไม่ยั่งยืนก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเล่นมาก็เสียเวลามาก พอดีมาจับ ทิศทางว่าเอ๊ะ อาชีพที่เราชอบพ่อแม่พาทำมาโดยตลอดคือการเลี้ยงวัวทำไร่ทำนานะครับ ก็พอดีมาเห็นที่ตรงนี้ อยู่ประมาณว่างๆอยู่ประมาณ100 กว่าไร่เนี่ย จะสร้างคุณค่าที่ของตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไงนี่คือจุดเริ่มต้น ซึ่งฟาร์มผมนี่เริ่มต้นมา3 ปีที่ผ่านมานะครับปีเริ่มต้นต้นปี57นะครับ ก็เดิมทีก็เลี้ยงโค2-3 แม่ พอดี มาคิด แล้วว่าถึงเลี้ยงจำนวนมากก็ยังใช้เวลาเท่าเดิม ก็เลี้ยงน้อยก็ยังใช้เวลาเสียกับเวลาการเลี้ยงเท่าเดิมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้างั้น เรามาหันการ ทำการเลี้ยงโคเนี่ยให้มันเป็นอาชีพที่ยั่งยืน และเป็นการอาชีพ <coughs> ถาวรเลยได้ไหมนี่คือสิ่งที่คิดนะครับ แล้วก็มองมาคิดถึงว่า พื้นที่ในอำเภอของเราในจังหวัดของเราเนี่ยมี วัตถุดิบที่พอที่จะ ทำให้เป็นอาหารสัตว์อย่างเลี้ยงแบบลดต้นทุนนี่ได้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะ มันแห้ง ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์อย่างหญ้าพวก เนเปียปากช่องหนึ่ง หรือหญ้าหวานอย่างเงี้ยซึ่งเป็นหญ้าที่มีโปรตีนในการ ในสูงในการเลี้ยงสัตว์นะครับ คิดถึงหลัก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่อยเป็นค่อยไปยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักนะครับ คือคำว่าพอเพียงมันมีหลายระดับ นะครับนี้คืออย่าท้อแท้ คือทุกอย่างการทำงานมีอุปสรรคทั้งหมดนะครับแต่เราหาวิธีแก้ นะครับ อย่างผมเลี้ยงสัตว์อยู่ตรงนี้เลี้ยงโคอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโคสาม สายพันธุ์ที่ผมเลี้ยงนะครับหนึ่งเป็นโค ลูกผสมบามัน แล้วก็โค เลือดร้อยบามันเลือดร้อย แล้วก็โค ซาลูเล่ลูกผสมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้มีแม่โคทั้งหมดที่อยู่ในฟาร์มนี้ประมาณ40แม่ นะครับ รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณ80กว่าตัวเดี๋ยวนี้นะครับที่ฟาร์มของผมซึ่งสะสมไปเรื่อย วิธีการบริหารจัดการในฟาร์มนี้ก็ จะจัดการผสม ทีละ20แม่นะครับ20แม่หมายความว่าใช้ วิธีการฝังฮอร์โมน ให้ขึ้นให้มันผสมพร้อมกันวันเดียวกันคลอดก็ไล่เลี่ยกันบวกลบ9วัน10วันอย่างเงี้ยนะครับ นี่สาเหตุที่ผมทำแบบนี้เพราะว่า ผมเองในฐานะที่เลี้ยงโคไม่สามารถที่จะไปเดินตาม ก้นแม่วัวได้เนื่องจากว่าวัวแต่ละตัวจะขึ้นเป็นสัตว์ไม่พร้อมกัน นี้นะครับคือหลักการอยู่ตรงนี้ คือวัวที่ผสมตั้งท้องใหญ่ๆอ้วนๆเนี่ยจะราคาสูงมากนะครับ ผมจะขายช่วงอายุผสมได้6เดือน7เดือนอย่างเงี้ย สมมุติว่าผมลงทุนประมาณ ทั้งเบ็ดเสร็จประมาณสมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ 47,000 ผมก็ขายไป 58,000 67,000 อย่างเงี้ยผมว่าได้กำไรเป็นที่น่าพอใจสำหรับผมนะครับ สำหรับเรื่องโคขุนก็มีชาวบ้านที่เป็นการเป็นงานบ้างส่วนลูกผสมบามั่นนะครับก็ซื้อไปก็ขายเขาไปในราคาที่พอใจทั้งสองฝ่ายนะครับยังไม่ขึ้นกิโลคือทิศทางการตลาดนี่เราอย่าแนวคิดผมเนี่ยอย่าหวังพึ่งคนอื่นมากเกินไปนะครับ ให้ภาคเกษตรกรหรือภาคเอกชนเนี่ยเข้ามารวมตัวกันทำ ในเรื่องการตลาดคือผมว่าภาคเกษตรกรผู้เลี้ยงโค เราเนี่ย ยุคนี้ผมว่าค่อนข้างจะแข็งอยู่ในมหาสารคามนะรายได้ของผมมา2ส่วนหนึ่งเรื่องการ ขุนวัวบามั่นขายกับผสมแม่พันธุ์ขายนะครับ คือแม่พันธุ์ผมขายล็อตแรกที่ผสม20ตัวติด18นะครับผสม20ติด18ผมขายออกไป7แม่ที่อุ้มท้องเนี่ยแม่ถัวเฉลี่ยแม่ละ 60,000 ซื้อมาแม่ประมาณ 37,000นะครับ นี่คือรายได้ส่วนบามั่นตัวหนึ่งปีนี้ขายออกไปอายุ3ปีขายไป 70,000 ตัวที่2อายุ2ปีกว่าขายไป 50,000 กว่าบาท ก็เป็นรายได้ ยังผมก็ได้บวกนะ แต่ว่าเรื่องอาหารค่าใช้จ่ายเรื่องอาหาร ส่วนมากนี่ผมจะ ผสมอาหารให้กินเองนะครับ คืออาหาร FTMR กับ TMR คำว่า TMR คือผสมเบ็ดเสร็จทั้งหญ้าทั้งลำทั้งมันเส้นมันสดผสมเสร็จนี่ให้กินเลยคือ TMR ถ้า FTMR คือผสมแล้ว หมักไว้ ไม่ต่ำกว่า10วันให้กินนะครับแต่ละสูตร ก็แล้วแต่เราจะต้องการเปอร์เซ็นต์โปรตีนเท่าไหร่นะครับมีสูตรทำนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่คิดว่าจะลงมาประกอบอาชีพในการเลี้ยงโคนี่ไม่ต้องคิดยากนะครับ ที่ไร่2ไร่เลี้ยงได้หมดไร่เดียวยังเลี้ยงได้นะครับ คือหนึ่ง ผม ให้มองเรื่องแปลงหญ้าก่อนที่จะเอาวัวเข้ามาเลี้ยง บางคนนี่คิดว่าจะซื้อวัวก่อนปลูกหญ้าไม่ใช่ครับผิดเลย ต้องมีแหล่งอาหารให้โคกินก่อน อันนี้ไม่กดดันตัวเอง ไม่ต้องซีเรียสใช่ไหมอย่างเนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ยที่กำลังเห็นอยู่ งามๆเนี่ย ตามที่ผมทดลองปีหนึ่งตัด3 ครั้งเนี่ยถ้าบำรุงดีใส่ปุ๋ยขี้วัวดีเนี่ยจะได้ประมาณ60 กว่าตันนะครับ ต่อไร่นะครับ วัว5 ตัวเนี่ยปลูกไร่หนึ่งเหลือกิน นะครับเหลือยังเอาไปหมักได้อีกนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องแหล่งอาหารนะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญที่ผมมองว่า พี่น้องเกษตรกรไม่มีศักยภาพที่จะเลี้ยงวัวหรือไม่ชอบในการเลี้ยงวัว แต่มีพืชพวกมันสำปะหลังบ้างที่จะปลูกหญ้าอย่างเงี้ย ให้กลุ่มนี้เขาทำ เพื่อที่จะนำหญ้าหรือมันแห้งเนี่ย มาให้กลุ่มเลี้ยงวัว ดีกว่าเดี๋ยวนี้มันสำลังกิโลละ6 หลึงบาทกว่า แต่พอตากแดดออกมาแล้วเดี๋ยวนี้ผมซื้อจากกลุ่มโกดลังเนี่ยกิโลละ5 บาท มันแห้งนะครับ ผมให้เขาคำนวณว่าถ้าเอามันสดมาฝานตากแดดแล้วจะขยับราคาขึ้นไปอีกเท่าหนึ่ง เขาจะได้ขายในกิโลกรัมถ้าเทียบหัวมันสดแล้วประมาณ10 สลึงนั่นนะดีไหมครับนี่สิ่งที่ผมมุ่งหวังเป็นอย่างมากคืออยู่คนเดียวไม่รอดนะครับทุกอย่างก็ต้องจอยซึ่งกันและกันนะครับนี่คือพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดมหาสารคามจะได้ประโยชน์ร่วมกันตรงนี้นะครับ